ถ้าก่อนถ้าจบ midterm เนี่ยอ่ากรณี เอส โอ สี่ สองลบโอเคไหม เอส โอ สี่ สองลบ ปกติแล้วใครควรจะเป็นอะตอมกลางครับนะถ้าบอกจงเขียนสูตรโครงสร้างนะ อะตอมกลางก็ต้องเป็น S ถูกไหมครับแล้วก็มี O สี่ตัวล้อมรอบใช่ไหมลูกนะ แล้วตอนนี้ลบสองเนี่ยมันมีลบสองเข้ามาเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาขึ้นมาแล้วตอนนี้ครูอยากจะให้เทคนิคง่ายๆไปนะเทคนิคง่ายๆถ้าเกิดมีอะไรถ้ามีอะไรที่เป็นเครื่องหมายลบอยู่ข้างบนน่ะ อ่าให้เอาลบเนี่ยไปไว้ที่ O ให้หมดเลยนะครับเพราะนั้นที่มาของมันคือตัวนี้ลูกนะที่มาของมันคือ S อ่าตัวนี้เขียน O สี่ตัวก่อนนะอ่าลองเขียนง่ายๆก่อน O สี่ตัว อ่าแสดงว่าตอนนี้ มันมี S หนึ่งตัวแสดงว่า S ต้องเป็นอะตอมกลางแน่ๆถูกไหมแล้ว O สี่ตัวต้องเป็นเป็นตัวริมใช่ไหมบอกไปแล้วถ้ามีเลขห้อยต้องเป็นตัวริม ส่วนคนไหนไม่มีเลขห้อยหรือมีตัวเดียวให้เป็นตัวกลางนะครับดังนั้นก็เป็นแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวริมนะริมมีมีริมสี่แล้วก็มีกลางหนึ่งอันนี้ตัวกลางแน่ๆนะครับ อ่ะถือโอกาสทวนไปอันนี้ตัวตัวกลางอันนั้นตัวริมแต่ทีนี้ อ่าสิ่งที่จะให้เพิ่มเติมตรงนี้ก็คือถ้ามีเครื่องหมายสองลบตรงนี้ ปกติ S กับ O เนี่ย O มันต้องชนะ S ถูกไหม อ่าเพราะว่า O มัน electronegativity สูงกว่า S อยู่แล้วแสดงว่า O นี่ต้องเอาลบไปอย่างละตัวอย่างละลบเป็นสองลบแบบนี้ อ่านี่ไง พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ให้เรายึดหลักเลยว่า ถ้าถ้า O มีเครื่องหมายลบนะถ้า O เป็นลบปั๊บเนี่ย มันจะเปรียบเสมือนเป็นธาตุหมู่เป็น ทำตัวเหมือนเป็นอะไรครับทำตัวเหมือนเป็นกับฟลูออรีนลบหนึ่งเลยนะเพราะนั้นตัวนี้ก็เหมือนเปรียบเสมือนว่า O ลบหนึ่งเนี่ยเทียบได้เท่ากับฟลูออรีนลบหนึ่ง คล้ายๆเลยนะครับเพราะนั้น O ลบหนึ่งตัวนี้จึงกลายเป็นหมู่ที่ เจ็ดนะหมู่ที่เจ็ดก็ต้องใส่อิเล็กตรอนให้ไปทั้งหมดหกตัว นะถ้า O ติดลบนะ O ติดลบหนึ่งเมื่อไหร่เวลาเขียนให้เขียนเป็นไงครับให้เขียนเป็น O แล้วใส่อิเล็กตรอนไปหกตัว อ่าแต่ถ้า O ที่ไม่ติดลบนะ O ที่ไม่ติดลบ อ่าถ้า O ไม่ติดลบก็ต้องใส่สองขีดอย่างนี้แล้วก็ใส่ไปสี่จุดแบบนี้เนี่ย อ่าอันนี้หมายถึง O ติดลบนะ O ติดลบทำอย่างนี้แต่ถ้า O ไม่ติดลบทำอย่างนี้เพราะนั้นแสดงว่าเราจะมีวิธีการเขียน O อยู่สองแบบใช่ไหมเพราะมันมี O สอง O ที่ไม่ติดลบแล้วมี O ติดลบอยู่สองลบเพราะนั้นเราลองเริ่มเขียนสิครับแสดงว่าเอา S อยู่กลางเอาเอา O ล้อมรอบ สี่ O เลยสี่ด้านเลยนะครับ สี่ด้านเลยสี่ด้านเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม ล้อมรอบอย่างเงี้ยแต่มันมี O ที่ติดลบอยู่สองตัวอ่ะใส่ไว้เพื่อจะได้รู้ว่าตัวไหนติดนะเอาตัวไหนก็ได้นะครับนะเพราะ O ทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวมันก็เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นถ้า O ติดลบเราจึงใส่แค่ขีดเดียว ใส่ขีดลงไปขีดเดียวแบบนี้เห็นไหม O ติดลบใส่ขีดเดียว แต่อย่าลืมว่าขีดเดียวต้องใส่จุดไปกี่จุดครับ อ่าสองสี่หกหกจุด อันนี้ให้เรารู้ว่าตัวนี้ติดลบนะใส่จุดไปอันนี้ก็ สอง สี่หกใส่เป็นหกอย่างเงี้ยนะ O ติดลบ อันนี้ก็สองสี่หกอันนี้ไม่เอานะถัดไปว่าเพราะคือธาตุหมู่ที่เจ็ด อ่าคล้ายๆหมู่เจ็ดเลยนะถ้าหมู่เจ็ดก็จะมีขีดเดียวแล้วก็มี จุดล้อมรอบอยู่หกนะอันนี้ส่วน O ที่ไม่ติดลบก็จะต้องใช้สองขีดแล้วก็เติมเข้าไปอะไร สี่จุดใช่ไหมสองขีดแล้วก็ใส่ไปสี่จุด แค่นี้เสร็จละ ง่ายไหม อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นกรณีที่ติดลบเนี่ยมีปัญหาแค่ว่าให้เอาลบมาใส่ไว้ที่ O สองตัวแล้วเขียน O ใหม่ว่าเป็นถ้าเป็น O ลบเนี่ยอ่าให้เขียนว่า O หนึ่งเส้น แล้วก็ใส่จุดเข้าไปทำไมล่ะครับหกจุดแบบนี้อ่าโอเคนะ ถ้า O ติดลบให้ใช้อย่างนี้ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมที่ผ่านมาทีนี้เรามาเช็คดูกำมะถันตรงกลางกำมะถันตรงกลางนี้ นะจะต้องใส่อิเล็กตรอนไหมไม่กำมะถันเป็นธาตุหมู่ที่หกใช่ไหมหกอ่าก็เขียนหกไว้ ใส่เลขหกไว้นะครับนะ จากนั้นก็มานับจุดของกำมะถันนับจุดกำมะถันนับยังไงครับวิธีนับก็คือนับตาม นับตามเส้นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแสดงหกลบหกก็เป็นศูนย์แสดงว่ากำมะถันไม่ต้องเติมอะไรจุดข้างในเพิ่มให้อีกแล้วนะแสดงว่าตรงนี้ไม่ต้องเติมแล้วแต่อย่าลืมเช็คว่า กำมะถันตอนนี้มีทั้งหมดกี่แขนนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแขนใช่ไหมเนี่ยมีหกแขน ถามว่ามีอิเล็กตรอนล้อมรอบกี่ตัวแล้วเพราะนั้นแขนหนึ่งนับได้สองตัวนะถ้าหนึ่งแขนเนี่ยเวลานับนะให้ให้นับเป็นสองนะครับเพราะนั้นก็เป็นสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองแสดงว่าตอนนี้กำมะถันมีอิเล็กตรอนล้อมรอบถึงกี่ตัวครับสิบสองตัว ซึ่งเกินกฎออกเตตไหมเกินนะครับเกินกฎออกเตตแต่ทีนี้กำมะถันเป็นธาตุอยู่คาบที่เท่าไหร่ครับ คาบสาม เพราะอะไรครับเพราะกำมะถันมีเลขอะตอมสิบหกแสดงว่ามันต้องจัดเป็นสองแปดหกซึ่งอยู่ในคาบสามแสดงว่าเกินแปดได้ไหมครับเกินแปดได้แสดงว่าโมเลกุลนี้จึงเขียนได้ ตามนี้นะครับตามนี้ โอเคไหม นี่ก็คือเพิ่มเติมให้อ่าเดี๋ยวลองมาดู อ่า กรณีศึกษาอีกสักตัวหนึ่งนะครับดูความมั่นใจของเรากรณีศึกษา ถ้าลองเป็นถ้าลองเป็นตัวนี้นะครับถ้าลองเป็นตัวนี้จะได้ไหม N O สามลบหนึ่งอ่ามีเครื่องหมายติดลบมาทีนี้บอกเลยว่าวิธีทำทำไงครับก็คือเอา N เขียนขึ้นมาแสดงว่ามี N ตัวเดียว แล้วมี O ทั้งหมดกี่ O ครับสาม O บังเอิญมีเครื่องหมายลบหนึ่งลบแสดงว่าเครื่องหมายลบนี่ต้องไปติดอยู่กับ O ตัวใดตัวหนึ่งแน่ๆอ่ะสมมติใส่ไว้ตัวนี้ก็แล้วกัน แสดงว่า O ตัวนี้ เปรียบเสมือนเป็นอะไรครับ เวลาเขียนต้องเขียนว่า O ลบ แขนเดียวแล้วก็ใส่จุดเข้าไป สามจุด ส่วน O สองตัวนี้นะครับเวลาเขียนให้ใส่เป็นไงสองแขน แล้วก็เพิ่มจุดแค่ สองจุดอ่านี่คือวิธีการเขียน เพราะนั้นแน่นอนใครเป็นอะตอมกลางครับคือ N ถูกไหม N เพราะนั้นเราก็วาด N ออกมาเลย เพราะนั้น N มี O ล้อมรอบสามตัวนะครับ O ล้อมรอบสามตัวเอาตัวไหนติดลบเอาตัวนี้ก็แล้วกันตัวนี้ติดลบเพราะนั้นถ้าตัวนี้ติดลบก็แสดงว่าต้องเขียนแขนเดียวแต่ใส่จุดให้กี่จุดครับ หกจุดเห็นไหม ส่วน O สองตัวนี้ไม่มีไม่ได้ติดลบก็ต้องใช้ต้องใช้สองต้องใช้สองแขน สองแขนแบบนี้ แล้วก็ใส่จุดไปกี่จุดครับสี่จุด อ่าสี่จุด ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ก็เหลือ N N นะครับ N ที่อยู่ตรงกลาง N ตรงกลางนี่เป็นธาตุหมู่ที่หมู่ห้านะครับ แล้วลองดูซิอิเล็กตรอนถูกใช้ไปเท่าไหร่แล้ว เราก็จัดการนับ นับจุดของ N ครับนับได้เป็น หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุดแสดงว่า N ก็ถูกลบด้วยอะไรครับ N ใช้ไปห้าก็กลายเป็นศูนย์แสดงว่าอิเล็กตรอนเพิ่มให้ N ไม่ได้แล้วนะเพิ่มให้ N ไม่ได้ก็ตามนี้แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่า N มันเป็นธาตุอยู่ในคาบที่สองซึ่งเกินแปดได้ไหมครับเกินแปดไม่ได้เนี่ยเกินแปดไม่ได้นะครับนะ แต่ตอนนี้เรามาดูสิครับว่ามันมันเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ ดังนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ N เนี่ยมีอิเล็กตรอน รอบตัวมันสิบนะครับดังนั้นเขาบอกว่าถ้าเป็นคาบสองเนี่ยเกินแปดไม่ได้ดังนั้นต้องถอยแขนขึ้นไปนะจะเอาแขนแขนไหนถอยขึ้นไปดีครับนะ จะเอาแขน เราก็ควรจะเอาแขนที่มีสองแขนถูกไหม ถ้าเราไปถอยแขนนี้ขึ้นไปตัวนี้มันจะมีที่เกาะไหมไม่มีถูกไหมเพราะนั้นเราจะต้องเอาแขนใดแขนหนึ่งที่มีสองแขนสมมติว่าเอาตัวนี้ขึ้นไปนะครับเอาแขนนี้ย้ายขึ้นไปข้างบนเอาย้ายนะ ย้ายไปไว้ข้างบนนี้ปุ๊บไปไหมพอแขนขึ้นไปปั๊บตรงนี้ก็ต้องเหลือแขนเดียวถูกไหมครับ จากสองแขนก็เหลือแขนเดียวแล้วนะเพราะนั้นอิเล็กแขนตรงนี้เวลาย้ายขึ้นไปปั๊บก็จะกลายเป็นจุดขึ้นมาสองจุดแทน แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นเส้นเดียวเพราะนั้นรูปที่ออกมาก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ N N จับ O O ตัวนี้มีแขนเดียวเลยนะเมื่อ N มี O แขนเดียวแสดงว่าต้องมีกี่จุดครับมีหกจุดเห็นไหมตรงกันเลยถ้า N มีแขนเดียวเมื่อไหร่จะมีหกจุดนะเพราะฉะนั้น O อ่า O ตัวนี้ก็อ่าเป็น O ที่เคยมีเครื่องหมายลบอยู่แล้วนะครับหมายลบอยู่แล้วก็ต้องเขียนไปตามนี้เลยส่วน O ตัวนี้ยังสองแขนเหมือนเดิม ถ้ามีสองแขนก็ต้องมีกี่จุดครับสี่จุดเพราะฉะนั้นหน้าตาของโมเลกุลของไนเตรตใน เอ็น โอ สาม เนี่ยนะครับนะของ เอ็น โอ สาม จึงมีหน้าตาเป็นยังไงครับก็คือตัวนี้ พอเขียนได้ไหมนะพอจะเขียนได้ไหมครับ อ่าอันนี้คือแต่ทั้งหมดนี้ก็ใส่เครื่องหมายแล้วครับใส่เครื่องหมาย ใส่ปีกาไว้นะเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายลบอะไรครับลบหนึ่งนะครับนะใส่เครื่องหมายปีกาเป็นลบหนึ่งแบบนี้ อ่าหวังว่าพอจะ ได้แนวทางในการเขียนนะครับ ไปฝึกเขียนมาตัวไหนที่ฝึกเขียนได้ก็ฝึกเขียนมานะครับ ลองไปฝึกเขียนตัวนี้นะครับนะที่ มี ที่ยกตัวอย่างมาให้นะ ซี โอ สาม เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำให้ดูนะ ซี โอ สาม ไปฝึกเขียน ซี เอ็น มาอ่านี่ ซี เอ็น นี่น่าสนใจนะครับ ซี เอ็น เพราะนั้น นะ ซี เอ็น นี่ นะระหว่าง C กับ N เพราะนั้นนะอิเล็กตรอนน่าจะไปอยู่ที่ N นะถ้า N มีเครื่องหมายลบ N ก็ควรจะ ใส่อะไรครับถ้า N มีเครื่องหมายลบ อ่า N ลบถ้า O ลบจะกลายเป็นหมู่ หมู่หกก็เป็นหมู่เจ็ดถ้า N ลบก็จากหมู่ห้าก็จะเป็นหมู่หกนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ลอง ใบ้คำให้นิดหนึ่ง อ่ะ เพราะนั้นมิดเทอมเราจะ สอบถึงตรงนี้นะครับซึ่งครูก็ยังไม่แน่ใจว่าระบบการสอบเนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อออนไลน์ทั้งหมดหรือจะให้เป็นข้อสอบอัตนัยยังไงแต่ ตอนที่ทำข้อสอบวิศวะนี่ ข้อสอบอัตนัยนี่ออกยากมากนะแล้วก็ตรวจยากมากแล้วโดยเฉพาะเคมีอย่างเงี้ยถ้าไปเขียนโครงสร้างเนี่ยเครื่องคอมมันอ่านไม่ออกหรอกนะครับมันแปลไม่ออกนะว่าอันไหนถูกอันไหนผิดต้องตรวจเองนะอันนี้คืออันนี้คือปัญหาใหญ่เลยล่ะเพราะว่าปกติก็หวังว่า สถานการณ์ ก่อนจะถึงมิดสอบมิดเทอมเนี่ยมันน่าจะคลี่คลายให้นักศึกษามาสามารถมาทำกิจกรรม ในห้องเรียนได้แล้วหรืออะไรก็ยังไม่รู้นะครับอันนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางนโยบายมหาลัยแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมที่จะสอบอัตไม่พร้อมที่จะสอบ ในชั้นเรียนนะครับนะถ้าต้องให้ออกข้อสอบเป็น ปรนัยนี่ครับนะข้อสอบแถวนี้จะออกยากมากเลยนะ นะ ยากสำหรับผู้ออกด้วยแล้วก็ยากสำหรับนักศึกษาผู้เดาด้วยนะครับนะเพราะว่าเวลาสอบออนไลน์นี่ นะข้อจำกัดของการสอบออนไลน์พวกเราเคยสอบออนไลน์ยังนะครับนะบางวิชาก็สอบออนไลน์ไปแล้วเนาะปีหนึ่งเนี่ย นน่าจะยังไม่เคยมั้งนะครับนะน่าจะเป็นปีสองนี่เริ่มสอบออนไลน์ไปแล้ว เวลาสอบออนไลน์เนี่ย นะเขาจะจำกัดเวลาข้อสอบมีไม่มากแต่เวลามีน้อยเช่นสมมุติว่าออกข้อสอบมาสามสิบข้อใช้เวลาสามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะนั้นเราจะคิด ถามว่าทำไมถึงต้องจำกัดเวลาเพราะเขากันเด็กเปิดหนังสือดูเขากันเด็กอ่า อ่ามีโอกาสโทรถามเพื่อนถามกันไปถามกันเพราะนั้นเวลาสอบออนไลน์จะมีขีดจำกัดตรงเรื่องเวลานะครับนะอันนี้ดังนั้น ถ้า ออกสี่สิบข้อสามสิบนาทีเนี่ยเราต้องคิดข้อหนึ่งกขคงข้อหนึ่งข้อสองกขคงเงี้ยด้วยความรวดเร็วเรียกว่าเออแล้วมีปัญหาอยู่ว่าถ้าทำเสร็จแล้วย้อนกลับไปไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับการสอบออนไลน์นะเท่าที่ครูนะสอบวิศวะมาเนี่ยสมมตินัก นักศึกษาทำข้อหนึ่งเสร็จกากดไปปุ๊บกดอ้าวกดข้อกอไก่นะพอไปทำข้อสองเออนึกได้อุ้ยจะย้อนกลับไปเหมือนที่เราแก้ไขในห้องห้องสอบปกติไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งผ่านแล้วก็คือผ่านเลยถ้ามารู้ตัวทีหลังหรือว่าเพื่อนนะ แอบบอกทีหลังแล้วจะกลับไปแก้ไม่ได้เพราะเพราะแต่ละคนก็ต่างต้องต่างทำของตัวเองใช่ไหมเราจะไปมัวแต่ห่วงเพื่อนนะพอเพื่อน พอเราทำเสร็จไปบอกเพื่อนนะเพื่อนก็จะแช่อยู่ที่ข้อนั้นไม่ได้นี่นี่นี่คือวิธีการมันก็มีระบบป้องกันได้แค่นี้แหละแต่ถามจริงๆว่าเออมันเชื่อถือได้มากแค่ไหนก็คง ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะอย่างที่เขามีลงโพสต์ลงเฟซกันนะข้อสอบออนไลน์เด็กก็ไปนั่งทำกันอยู่ในห้องเดียวกันนะครับนะก็ บอกกันลอกกันอันนี้ครูก็ จนใจนะครับนะรับสภาพ เพราะว่าทุกที่ทุกมหาลัยไม่ว่าจะเป็นเด็กมหาลัยชั้นนำมหาลัยห้องแถวก็เวลาสอบออนไลน์ก็มีการ เปิดหนังสือ ถามกันทำร่วมกันนะบางทีก็ไปสิงอยู่ด้วยกันเลยสิบเครื่องคอม นั่งทำ บางคนทำในโทรศัพท์บางคนก็ทำใน โน้ตบุ๊กในคอมนะครับนะก็ นะสวมหัวกันทำอยู่ตรงนั้นแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยมัน ยึดอะไรไม่ได้นะเพราะฉะนั้น การสอบออนไลน์ก็เลย ไม่ได้รู้ว่า ใครมีความรู้มากความรู้น้อยกว่ากันหรือ บางทีคนเก่งมัวแต่คิดนะคิดรอบคอบเกินไปไม่ทันเวลานะครับถ้าเป็นปกตินะคนเก่งจะสอบนั่งแช่ไปเลยสามชั่วโมงถูกไหมถ้าเป็นสอบในห้องเรียนนะแต่ถ้าเป็นคนที่โอ้กาการีบเข้าไปการีบออกบางทีพอบอกอ้าวหนึ่งชั่วโมงออกได้ปุ๊บโอ้โหลุกกันพรึบเลยทั้งเกือบทั้งห้องอย่างเงี้ย แต่ในขณะที่คนเก่งๆเขาไหมครับเขาคิดรอบคอบทีละข้อโอ้โหใช้เวลาคุ้มค่ามากเลยนะครับนะบางทีนั่งนั่งคุมห้องสอบนะเหลืออยู่สองคนนะครับอีกชั่วโมงหนึ่งนั่งเฝ้าไปเถอะนะนะนั่นก็คือตามทำตามเวลาหมดเวลาอ้าวหมดเวลาถึงจะลุกอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ